อ้วน อุ้ย อ้วน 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 อ้วน
จานกับเทียมทำอะไร
จานล้างจาน อ้วน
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 อ้วน เอา ไม่ต้องเอาเท้าไปทำแบบนั้นค่ะ
อ้วน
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 อ้วน อ้วน เว้ย อ้วน อ้วน ตาย ชาบูมา อ้วนพริกคิงเลย ตัวนั้นไม่ชอบยุ่งกับเพื่อนเลย ฉันไม่สนหรอก อันนี้อ้นอัวแต่เพื่อนนี่ ดูสิรอยขนกำลังขึ้น ขนกำลังขึ้นนี่ พวกนึงเป็นแผล ขนกำลังขึ้น
ป้า แม่ขบูให้ไหน
อะไร
แม่ขบูให้ไหน
ชาบูไม่ได้ไหลหรอก ชาบูเป็นแผล
มันเป็นแผล
หายแล้ว ขนกำลังขึ้น